ก็กล่าวสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ต้องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาตอบนะครับน้องๆก็คือวันนี้มีข่าวนะครับเนาะที่แบบว่าน่าเสียใจนิดนึงนะครับเนาะก็คือแบบว่าหลายๆคนถามมานะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือมีคนถามมานะครับเนาะว่าการแข่งขันที่ผ่านมานะครับเนาะวันที่15นะครับก็คือเมื่อวานนะครับน้องๆก็คือแบบว่าคนดูไม่ถึง100,000นะครับเนาะเราจะสามารถรับสกินปืนได้หรือเปล่านะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าได้ไปถาม GM โดยตรงเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ได้คำตอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะตอบทุกคำถามนะครับเนาะในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็พี่จะมาบอกนะครับเนาะว่าวิธีรับสกินปืนยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่า แล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะมีการแจกโค้ดคาตานะด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางด้านของหมายเลข2นะครับเนาะคาตานะ Booyah Day นะครับก็คือจะแจกในคลิปนี้เลยนะครับเนาะถ้าอยากได้จะเป็นตัวหนังสือโค้ดจางๆนะครับถ้าใครอยากได้นะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะงั้นเราไปชมคลิปต่อกันเลยไปกัน สกินปืนนะครับเนาะก็คือหลายๆคนก็คงอยากรู้นะครับเนาะก็คือสำหรับสกินปืนนะครับก็มีวิธีรับด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสามารถรับได้นะครับเนาะแต่ต้องมีวิธีถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะในส่วนของสกินปืนถาวรนะครับน้องๆก็คือต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะพี่จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะว่าสามารถรับได้จากไหนอะไรยังไงนะครับเนาะต้องทำอะไรบ้างนะครับถึงเราจะได้สกินปืนถาวรได้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้สกินปืนถาวรอยากได้เพชรฟรีนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า150 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ฟรีนะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้แน่นอนนะครับเนาะถ้าคลิปไหนถึงเดี๋ยวพี่แจกให้เลยนะครับเนาะ5,000 คนเท่านั้นนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองได้เลยนะครับแล้วกลับมาคอมเมนต์เลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็จะสามารถรับได้แล้วนะครับเนาะมาทุกคนเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าเมื่อวานมีการแข่งขันนะครับเนาะวันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็เตรียมดูได้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเนาะว่ามีกิจกรรมตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะดูครบจบแจกนะครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะเมื่อวานวันที่15นะครับใครที่แบบว่าเข้าไปดูหรือว่ามียอดดูรวมทั้งหมดนะครับเนาะทุกเซิร์ฟเลยนะครับถ้าครบ10 ล้านคนดูนะครับเนาะก็จะได้ในส่วนของกระทะฟรีๆนะครับเนาะบัตรเพชรบัตรปืนบัตรกรอย่อนะครับเนาะแถมตัวละครฟรีๆด้วยนะครับที่แบบว่าเราจะสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเราจะได้แน่นอนนะครับเนาะแต่ที่สำคัญก็คือนี่เลยนะครับก็คือเสียใจมากๆนะครับน้องๆก็เมื่อวานนะครับเนาะก็คือแบบว่าเมื่อวานนะครับมีการแข่งขันไปนะครับแล้วก็คนดูไม่ถึง100,000นะครับเนาะแล้วก็มีหลายคนมาคอมเมนต์นะครับว่าจะได้สกินปืนหรือเปล่านะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสกินปืนตัวนี้นะครับเนาะพี่ไปถาม GM แล้วนะครับก็คือ ไม่มีโอกาสได้นะครับเนาะถ้าวันนี้ถึงก็ยังไม่มีโอกาสได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่ากติกาก็คือต้องดูครบ 100,000 2 วันนะครับเนาะถึงจะได้ skin ปืนตัวนี้นะครับก็เท่ากับว่า skin ปืนตัวนี้นะครับเราจะได้ตัดออกไปเลยนะครับเนาะก็เสียใจมากๆนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะไม่ได้ skin ปืนแล้วนะครับเนาะแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับ skin ปืนนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนยังมีโอกาสได้อยู่นะครับเนาะเพราะว่า GM ยังแจก skin ปืนอยู่นะครับเนาะก็คือยังมีกล่องปืนฟรีๆบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะก็มาลุ้นเอานะครับเนาะว่าเราจะได้อะไรนะครับถ้าดูครบ 40,000 คนก็จะเป็นทางด้านของบัตรเพชรนะครับเนาะถ้าดูครบ 70,000 คนก็รับไปเลยกล่อง skin ปืนลูกซองซานะครับเนาะแล้วก็ถ้าดูครบนะครับเนาะ100,000 คนนะครับเนาะก็ได้เลยนะครับวงน้องบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะแถมได้ skin ปืนด้วยนะครับก็วันนี้นะครับวงน้องก็ถือว่า skin ปืนตัวนี้ไม่ได้แล้วนะครับเนาะก็ถือว่าจะได้แค่บัตรสร้างห้องนะครับเนาะที่แบบว่าดูครบ 100,000 คนนะครับก็เสียใจมากๆนะครับเนาะแทนสายฟรีเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเสียใจจริงๆนะครับก็คือ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะเป็น skin ปืนที่โหดมากๆนะครับเนาะแล้วก็ไม่ใช่โหดเรื่อง stat ครับวงน้องก็คือโหดเรื่องเอฟเฟกต์นะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะเป็น skin ปืนที่แบบว่าน่าอยากได้นะครับเนาะก็คือไม่ใช่น่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือน่าเล่นมากๆนะครับเนาะเพราะว่าจะมีกำลังใจให้สายฟรีเล่น Free Fire ได้มากขึ้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับพี่บอกนะครับเนาะว่าจะมีโอกาสได้ skin ปืนนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือช่วงพักเบรกทุกช่วงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะช่วงแรกก็แจกไปเลยนะครับใครเข้ามาคนแรกก็รับไปเลยในส่วนของ skin ปืนลูกซองสีม่วงถาวร1คนนะครับเนาะแล้วก็ช่วงที่2นะครับเนาะพักเบรกช่วงแรกนะครับก็รับไปเลย5คนนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกล่องนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล่อง skin ปืนลูกซองสีม่วงนะครับเนาะ10กล่องนะครับเนาะแล้วก็ช่วงพักเบรกช่วงที่3นะครับวงน้องก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนนะครับเนาะก็เป็นกล่องเหมือนกันนะครับเนาะ5กล่อง10คนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะหรือว่าช่วงพักเบรกนะครับเนาะก็จะมีการแจก skin ปืนแบบนี้ด้วยนะครับเนาะก็มีโอกาสที่เราจะได้ skin ปืนถาวรอยู่นะครับเนาะก็อย่าไปท้อละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือถ้าเราอยากดูนะครับเนาะกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่นี้นะครับเนาะหรือว่าเมื่อวานนะครับวงน้องเริ่มแล้วนะครับเนาะแล้วก็วันนี้ก็สามารถดูได้นะครับเนาะตั้งแต่ 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเนาะช่องทางที่เราสามารถดูได้ก็คือ Garena Free Fire Thailand นะครับเนาะก็พิมพ์ไปได้เลย YouTube นะครับวงน้อง แล้วก็มาลุ้นนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับเนาะก็คือนี่นะครับเนาะก็เราจะได้ลุ้นในส่วนตรงนี้นะครับเนาะว่าเราจะได้อะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อบัตรสร้างห้องกล่องปืนก็มีเหมือนกันนะครับเนาะถ้าดวงดีก็ออกถาวรเหมือนกันนะครับเนาะส่วนอันนี้ก็คือตัดไปเลยนะครับเนาะเราไม่ได้แล้วนะครับวงน้องก็เสียใจมากๆนะครับเนาะอันนี้ก็คือแบบว่าถ้า GM ใจดีนะครับเนาะก็แจกให้หน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับเพราะว่า skin ปืนนะครับเนาะก็คือ สวยมากนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับก็อยากได้มากๆนะครับเนาะสำหรับสายฟรีพี่ก็เห็นใจนะครับเนาะก็เดี๋ยวพี่จะทักหา GM ให้ละกันนะครับเนาะก็ลองคุยกับ GM ดูแล้วกันนะครับเนาะส่งดาวถาม GM แล้วกันนะครับว่าจะแจกให้หรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าเราจะไม่ได้แบบถาวรเลยนะครับหรือว่าเราจะได้นะครับเนาะก็เดี๋ยวพี่จะมาให้คำตอบอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมตัวอื่นด้วยนะครับวงน้องไม่ใช่ว่าช่วงนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้อย่างเดียวนะครับเนาะช่วงนี้ก็กิจกรรมเยอะพอสมควรนะครับวงน้องแล้วก็มีของเยอะแยะมากมายด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะมีแค่2วันเท่านั้นนะครับวันที่14หาวันที่16นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะวันที่15หาวันที่16นะครับวงน้องก็ขอโทษด้วยกันนะครับเนาะก็จะมี2วันเท่านั้นนะครับเนาะแต่ตอนนี้เราพลาดของฟรีไปเยอะมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเราพลาด skin ปืนไปนะครับเนาะเพราะว่าทุกคนไม่ร่วมใจหรือว่าทุกคนไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่รู้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่ถ้าใครพอมีเวลาบ้างนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับเนาะ search หาได้เลยนะครับวงน้องพิมพ์คำว่า Garena Free Fire Thailand นะครับเนาะจะเห็นเลยนะครับวงน้องก็ 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเนาะทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับเนาะเพื่อรับไอเทมฟรีๆนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะสำหรับตรงนี้นะครับหลายคนก็ถามมาเหมือนกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับตรงนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเรามีโอกาสได้นะครับเนาะก็คือสูงมากๆนะครับเพราะว่ารวมทั้งหมดนะครับเนาะก็คือรวมทุกเซิร์ฟนะครับถ้าดูครบ10 ล้านนะครับเนาะยอดดูครบ10 ล้านนะครับเราก็จะได้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะ GM แจกให้ฟรีๆนะครับเนาะทุกคนก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าน่าจะถึงอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับเพราะว่าจะรวมทุกเซิร์ฟเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟอินโดเซิร์ฟอินเดียเซิร์ฟจีนเซิร์ฟเวียดนามนะครับเนาะแล้วก็มีเซิร์ฟอังกฤษหรือว่าเซิร์ฟต่างๆมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าถ้ารวมกันได้10 ล้านยอดคนดูนะครับเนาะก็จะได้รับไปเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกระทะนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรกรอยอด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะในจุดนี้นะครับสายฟรีก็คงชอบแน่นอนนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าชอบเติมเพชรนะครับกิจกรรมวันนี้ก็มีนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรม top up นะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมของฟรีก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะได้เล่นแล้วนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมของฟรีนะครับแล้วก็กิจกรรม top up วันนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใครชอบเติมเพชรนะครับเนาะจะได้ด้วยนะครับก็คือจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเติมครบ399ก็รับไปเลยนะครับเนาะเพชรไม่ได้หายไปไหนนะครับวงน้องแถมยังได้ skin รถตัวนี้นะครับเนาะแบบเท่ๆเลยนะครับเนาะก็มีเอฟเฟกต์เยอะๆประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครชอบเติมเพชรนะครับเนาะเติมตอนนี้ได้เปรียบมากๆนะครับเพราะว่าจะได้ skin รถด้วยนะครับเนาะ skin รถตัวนี้ก็ไม่มีขายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถ้าอยากได้ต้องเติมเพชรนะครับเนาะเพราะว่าแถมให้ฟรีๆจากการเติมเพชรนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะที่แบบว่า GM แจกให้คนที่แบบว่าชอบเติมเพชรนะครับเนาะใครที่แบบว่าเติมวันนี้ก็ดีใจด้วยละกันนะครับเนาะก็ถือว่าได้ skin รถฟรีๆนะครับเนาะก็อันนี้นะครับวงน้องพี่ก็มาตอบให้แล้วนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากรู้นะครับเนาะว่าจะได้หรือเปล่าถ้าคนดูไม่ถึงนะครับก็คือสรุปแล้วนะครับเนาะก็เราไม่ได้นะครับเนาะก็คือจะไม่ได้เลยนะครับเนาะก็มาลุ้นเอานะครับเนาะว่าจะได้อะไรอีกนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับคนดูแล้วนะครับเนาะส่วน skin ปืนเราไม่ได้แล้วนะครับเนาะก็เสียใจมากๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองแล้วนะครับวงน้องแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดู 5,000 คนดูเดี๋ยวพี่ทำการจ่ายเพชรให้ฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย